ชฎาเทพดินฟูค่ะ เขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเค็มแล้วก็ดินเปรี้ยวได้ยังไง
เนี่ยข้าวเริ่มแตกกอนะครับผมแล้วก็เริ่มเห็นเลยจากเหลืองเนี่ย
ค่ะ
เปลี่ยนกลายเป็นใบเขียวๆแบบนี้แล้ว หนึ่งจะเปรี้ยวนักเหรอ ที่แม่ บอกว่าแกคือตัวดีคือตัวร้ายที่ทำให้ต้นไม้ฉันตายหนึ่งเปรี้ยวเปรี้ยวนักเหรอนี่แน่เฮ้ยฉันตบตัวเองทำไมฉันต้องตบดินนี่แน่ ใส่หัวไปจากบ้านฉันนางดินเปรี้ยวนางตัวดี แกต้องเจอพี่สาวของฉันที่จะมาแก้เรื่องดินเปรี้ยวว่าแต่พี่สาวของฉันอยู่ไหนกันนะฮัลโหลฮัลโหลพี่สาวอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่เองเหรอ
ฮัลโหล อยู่นี่จ้า ทำไมเมื่อกี้ได้ยินอะไรไปตบใครมาใครทำอะไรน้องชายพี่
ช่วยจัด นี่ครับ
บอกมา
นางนี่เลยมันตัวดีมันเป็นดินเปรี้ยว
โอ้โห
มันเปรี้ยวมาก
ไม่ต้องกังวลใจไปต่อให้เป็นดินเปรี้ยวดินแสบขนาดไหนก็แพ้พี่เพราะวันนี้จะพาไปไขความลับแล้วก็มีวิธีแก้แบบชัดเจนตรงจุดห้ามพลาด
ฮะ เฮ้ย ใช่แล้วครับผมนี่ฮะดินเปรี้ยวเนี่ยต้องบอกเลยว่าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นดินที่ใส่ปุ๋ยไปใส่เยอะแล้วเหมือนกับดินป่วยใช่ซ้ำๆซากๆเทลงไปทั้งปุ๋ยทั้งยาดินมันก็เป้รี้ยวนะครับผมพืชก็ไม่เจริญงอกงามอันนี้คือสาเหตุนะทุกคนครับแต่ว่าดินเนี่ยบอกก่อนเลยดินเนี่ยเราคือแบบโอ้โหมันคือชีวิตของเกษตรกรเลยนะครับเรื่องของดินเนี่ยถ้าใส่อะไรไปเนี่ยถ้าดินดีนะโอ้โหต้นไม้เขาก็โตดีแต่ถ้าดินไม่ดีดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับผมใส่อะไรเข้าไปใส่ปุ๋ยมากเท่าไหร่พืชก็ไม่ดูดซึมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าจะแก้ต้องแก้ที่ดินอย่าให้ดินเปรี้ยวอย่าให้นางเปรี้ยวมันมาทำร้ายเราเด็ดขาดนะครับ
โอ้ ซ้ำๆ โอ อืม เป็นไง ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของดินค่ะมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของดินแน่นดินแข็งดินเสื่อม
ใช่
แต่ที่จูด้งบอกไปอันนี้ค่ะมันคือภัยร้ายค่ะที่มาแบบเงียบๆแอบซ่อนอยู่แต่ที่ไหนได้ค่ะพอมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะโอ้โหผลกระทบนี่มันใหญ่มากจริงๆค่ะ
จริงครับภัยร้ายแต่ไม่ภัยรักแบบนี้ไม่น่ารักซะเลย
นี่ไม่น่ารักจร
<laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนครับดินที่เหมาะสมนะครับคือดินที่แบบมันร่วนมันซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดีพอระบายน้ำได้ดีแล้วเนี่ยพืชเขาก็หายใจโล่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ค่า
ิงๆ ค่ะ
pH ที่เหมาะสมเลยนะทุกคนลองวัดได้ต้องอยู่ที่6ถึง 6.5 นั่นเองค่านี้เป็นค่ากลางอย่าให้มากหรือว่าน้อยเกินไปนะครับผมแล้วก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุเยอะๆด้วยนะครับพี่เชอรี่
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นดินเปรี้ยวล่ะคะจูด้งขา
โอ้โหถ้าดินเปรี้ยวเนี่ยแสดงว่าดินมีกรดเยอะนะครับผมไม่ต้องชิมนะวัดก็ได้
โอ้ วัดเอานะ
ไม่ต้องเอาลิ้นแตะนะคือค่า pH เนี่ยจะต่ำครับต่ำกว่า 5.5 นะครับผมสังเกตง่ายๆเลยแล้วก็สามารถสังเกตที่พืชก็ได้นะครับผมใช่พืชเนี่ยเขาจะออกเป็นใบเหลืองๆครับรากเนี่ยก็จะเดินไม่ดีใส่ปุ๋ยอะไรไปก็โอ้โหดูดซึมไม่ดีครับผมเพราะว่าดินเขาเป็นกรดนั่นเองนะครับผมหมดปุ๋ยเป็นแสนก็ไม่ได้ผลอันนี้คือดินเปรี้ยวนั่นเองครับ
ค่ะ พืชได้ เป็นไงคะ อือหือ โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าดินเค็มล่ะคะ
ดินเค็มก็คือดินแบบว่าขี้งกเฮ้ยไม่ใช่คนละอย่างดินเค็มก็คือจะเจอแถวแถวภาคกลางนะครับผมภาคอีสานก็มีให้เห็นนะครับผมน้ำซึมเข้าแปลงนะครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยรดน้ำบาดาลไงพี่พอเจอปุ๊บรดไปปุ๊บมันก็เค็มอันนี้ก็สังเกตง่ายๆเหมือนกันนะครับผมตักดินขึ้นมาดินเนี่ยโอ้โห
ไอ้ไม่ใช่ อื ม อ๋อใช่ เป็นยังไง
แข็งโป๊กเลยพี่โอ้โหแข็งเป็นแบบก้อนหินเลยแบบนั้นเลยพี่นะฮะแข็งมากแล้วก็จะมีเกลือขาวๆขึ้นนะครับบริเวณหน้าดินนั้นก็จะแข็งพืชเนี่ยรากเขาก็เดินไม่ได้นะครับผมเขาเพราะเขาไม่มีเท้าเว้ยไม่ใช่เพราะว่าเขายังไม่ถึงดินมันแข็งนะครับผมแล้วก็บอกเลยใบเนี่ยสังเกตง่ายๆใบมันก็จะร่วงหล่นใบไหม้ต่างๆอันนี้คือดินเค็มนั่นเองนะครับแล้วก็ดินเค็มครับพี่ทำทางระบายน้ำนะครับผมชะล้างเกลือเติมอินทรีย์วัตถุนะครับผมแล้วก็ปุ๋ยคอกแกลบฟางข้าวปรับระดับได้นะครับช่วยให้น้ำไหลดีขึ้นได้
โอ้โห อืม ค่ะ โอ้ย เป็นยังไง โอ้ อืม โอ้ยแล้วแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ตอนเนี้ยอยากปลูกพืชที่มันทนกับดินเปรี้ยวดินเค็มอาจจะปลูกอะไรดี
เออ โอ้โหถ้าไม่อยากจะปรับอยากปลูกแบบนั้นเลยใช่ไหมพี่
อืมอืมใช่
มันก็จะได้แค่แบบพวกไม้ที่มันทนเช่นแบบ
อ๋อ
มะพร้าวหรือว่าพวกปาล์มอะไรแบบนี้พี่แต่ถ้าจะเป็นไม้ผลหรือว่าพืชผักสวนครัวอะไรแบบนี้คือดินมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นแล้วดินก็ต้องดีแต่ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำว่ามันปลูกได้แค่นี้นะฮะต้องปรับที่ดินครับพี่เชอรี่
อ่ะ โอ้ ค่ะ อืม ก็ อ๋อก็คือปัญหาเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับเนี่ยเราก็จะปลูกได้ไม่กี่อย่าง
อืม ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากปลูกพืชชนิดอื่นหรือว่าคุณผู้ชมอยากปลูกพืชชนิดอื่นมีวิธีช่วยปรับดินมาให้จากแบบดินเปรี้ยวดินเค็มให้มันหายเป็นดินฟูแบบเนี้ย
อ่า โอ้โห ได้ครับพี่เข้าทางแล้วคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วประสบปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มค่า
อื ม ค่ะ
pH ไม่ได้ฟังทางนี้เลยนะครับเพราะว่าง่ายมากๆชฎาเทพดินฟูนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าปลดล็อกดินเสียนะครับผมเพิ่มอินทรีย์วัตถุฮะปรับนะฮะกรดด่างให้สมดุลนะครับดินร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีนะครับถ่ายเทอากาศได้ รากเดินได้ง่ายขึ้นนะครับ ปุ๋ยดูดเก่งนะครับผมโตไวประหยัดต้นทุนอีกต่างหากครับพี่เชอรี่
เรียกว่าใช้แค่ชฎาเทพดินฟูขวดเดียวขวดเนี้ยก็คือ
ครับ
ครบเลย
ใช
ก็คือ่ช่วยได้เลยโอ้โหเรียกว่าเป็นการปลดล็อกให้กับดินของเราเนี่ยกลับมาเป็นดินที่ฟูดินที่ดีอยากจะปลูกอะไรก็ได้ก็คือพี่ก็ไม่ต้องปลูกแค่ว่ามะพร้าวคุณผู้ชมก็ไม่ต้องปลูกแบบมะพร้าวหรือแบบพืชบางอย่างอย่างนี้ก็แสดงว่าปลูกพืชชนิดอื่นๆได้มันก็จะเจริญเติบโตงอกงามผลผลิตมันก็พุ่งเลยสิแบบนี้
ใช่ครับผมถ้าอยากพุ่งแบบนี้เอาอย่างนี้ไหนๆก็ดูมาถึงตอนนี้แล้ว
ค่ะ
จัดโปรหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับใครดูอยู่นะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะจัดโปรมากับโปรนี้เลยดีกว่าครับซื้อ2ครับแถม2ครับราคาปกติ 3,960 บาทเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้นโอ้โหลองหารเฉลี่ยดูคุณผู้ชมเหลือไปแค่ขวดละ250 บาทราคาหลักร้อยแต่คุณได้ดินที่ดีดินที่ฟูแบบนี้รีบเลยครับรีบโทรเลย 066-149-5599 ครับ 066-149-5599 หรือ LINE แอดชฎาเทพก็ได้ครับ
ที่สำคัญค่ะจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางด้วยนะ
โอ้โหมีเก็บเงินปลายทางแบบนี้บอกเลยพ่อพ่อแม่แม่หวานเจี๊ยบไม่จำเป็นต้องเข้ารหัสนู่นนี่นั่นโทรมาอย่างเดียวครับแล้วก็สั่งเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์หน้าบ้านนะครับ
ใช่ เอาวุ่นวาย โอ้ย
4 ขวด 1,000 ตกขวดละ250รีบโทรเลยนะครับนี่ฮะบอกเลยว่าไม่ต้องเชื่อแต่ต้องลองครับกล้าท้าลองชฎาเทพดินฟูถูกและดี4 ลิตรพั
กะท้าลอง ดินฟูถูกและดี 4 ลิตรพัน
น
แต่ช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่ช่วงหน้าค่ะเรามีการทดลองค่ะมาให้ชมกันแต่จะเป็นการทดลองแบบไหนยังไงรอติดตามค่ะ
ปลูกอะไรก็ไม่โต ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ พืชก็ไม่กิน เพราะดินแน่น ดินแข็งธาตุอาหารก็ตกค้าง พืชดูดไม่ได้ แค่ใช้ชฎาเทพดินฟู ฉีดพ่นหรือราดลงดิน จุลินทรีย์ในดินเพิ่ม ดินกลับมามีชีวิตธาตุอาหารถูกปลดล็อก ทำให้พืชใบเขียว รากเดิน ต้นโตไว ผลผลิตเพิ่ม
ต้นมันจะเล็กใบมันจะเรื่องแคะแกนเพียแป้งใช้ประมาณ4
เพีย
วันก็เห็นผลครับก็ยังไม่มีมารบกวนเลยครับมันก็จะเขียว
แป้ง
พอใช้ครั้งที่2มันก็จะหายหมดเลยเรื่องไม่มีครับแตกยอดดีครับเห็นผลไวครับมันก็หมดไปกับค่าปุ๋ยครับไร่ละประมาณ25 กิโล
พอใช้ชฎาเทพแล้วลดการใช้ปุ๋ยไหมครับ
ก็ลดครับปีนี้ยังไม่ได้ใช้เลยครับปีนี้ยังไม่ได้ใช้เลยครับดินก็ฟูขึ้นยาสารฆ่าแมลงมันก็เป็นอันตรายต่อเราครับ ไอ้นี่มันไม่เป็นครับชฎาเทพให้ซื้อมาใช้เลยครับได้ผลดีครับฉีดแล้วใบเขียวใบแข็งแมลงไม่มารบกวนครับลองใช้เลยครับเห็นผลแน่นอนครับ
ไม่ต้องเชื่อ แต่ต้องลอง กล้าท้าลองชฎาเทพดินฟู โปรเปิดตัวสุดปัง ซื้อชฎาเทพดินฟู 2 ขวด แถมฟรีอีก 2 ขวดทันที ดินฟู 4 ลิตร ราคาปกติ 3,960 บาท ซื้อวันนี้จ่ายแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ ไม่ต้องกลัวของปลอม เพราะส่งตรงจากบริษัท โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับ สอบถามโทร 066-149-5599 Line @ชฎาเทพ ชฎาเทพดินฟู ถูกและดี 4 ลิตรพัน
ดินเปรี้ยวดินเค็มดินฟูน้ำเปรี้ยวน้ำเค็มน้ำฟูน้ำใสน้ำเปรี้ยวน้ำเค็มฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วเป็นอะไร
เอาไม่ใช่เหรอ มันผม
เนี่ย
สับสนนะดิครับเขาเอามาตั้งอย่างนี้แล้วผมก็มองไม่ออกว่าไหนดินเปรี้ยวดินเค็มดินฟูกันแน่
โอ้โหไม่ต้องสับสนไม่ต้องสงสัยแล้วเพราะว่าพี่มีการทดลองเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าอันไหนที่มันเป็นดินเค็มดินเปรี้ยวดินฟูอยากรู้ไหม
โอ้ เฮ้ย วิ อยากรู้โอ้ยแสดงว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยเขาน่าจะแยกออกว่าดินเปรี้ยวดินเค็มดินฟูเป็นอย่างไรแล้วดินเปรี้ยวดินเค็มดินฟูมันปลูกพืชขึ้นไหม
ให้ โอ้
วันนี้เห็นบอกมีการทดลองด้วย
แน่นอน
เอาล่ะคุณผู้ชมพูดแบบนี้แล้วอยากเห็นไหมครับถ้าอยากเห็นไปชมการทดลองสดๆกันเลย
วันนี้ค่ะจะมาทำการพิสูจน์ให้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยค่ะว่าชฎาเทพดินฟูค่ะเขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินเค็มแล้วก็ดินเปรี้ยวได้ยังไงคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วตามเชอรี่มาชมกันเลยค่ะและที่อยู่ด้านหน้าค่ะเป็นดิน3ชนิดด้วยกันค่ะแก้วกลางค่ะจะเป็นดินฟูดินร่วนดินดีค่ะโดยปกติแล้วนะคะถ้าเป็นดินฟูนะคะดินร่วนดินที่ดีค่ะค่า pH ของเขาค่ะจะอยู่ที่6นะคะถึง 6.5 ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งจะเป็นดินที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกนั่นเองค่ะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราให้มาชมกันนะคะค่า pH แบบนี้เลยค่ะที่เป็นค่า pH ที่เหมาะสมนะคะสำหรับการเพาะปลูกค่ะเป็นค่า pH ที่อยู่ตรงกลางนะคะเหมาะกับพืชเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะกับดินชนิดต่อไปค่ะนั่นก็คือตัวดินเค็มนั่นเองค่ะโดยปกติแล้วค่ะดินเค็มอะค่ะเขาจะมีค่า pH นะคะตรงนี้อยู่ที่ 7.5 ด้วยกันค่ะซึ่งดินนะคะดินเค็มเนี่ยค่ะปกติแล้วค่ะก็จะไปเจอบางพื้นที่ที่มีน้ำทะเลหนุนหรือว่าสังเกตด้วยตาเปล่าว่าจะมีลักษณะค่ะเป็นเกลืออยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่า pH ของเขาอยู่ที่เท่าไหร่โอ้โห คุณผู้ชมค่า pH ค่ะ โอ้โห สูงเลยค่ะนะคะก็คือจะอยู่ในระดับประมาณนี้นะคะก็คือจะเป็นดินเค็มนะคะก็จะทำให้รากค่ะเขาจะเกิดการไหม้นะคะแล้วก็ทำให้พืชเนี่ยตายได้นะคะสำหรับตัวดินเค็มค่ะแล้วก็ดินค่ะชนิดสุดท้ายเลยค่ะพื้นที่ไหนเจอดินเปรี้ยวกันบ้างยกมือขึ้นนะคะเกิดจากอะไรการที่มีน้ำขังนะคะหรือว่าดินเสื่อมดินเสียค่ะหรือว่าใช้ปุ๋ยเคมีมากจนเกินไปค่ะปกติค่า pH ของเขาจะต่ำนะคะกว่า 5.5 ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่เลยค่ะโอ้โหอยู่ที่ประมาณ4กว่าๆค่ะปัญหาของเขาค่ะเวลาที่เราทำการเพาะปลูกนะคะคือด้วยความที่เขาเป็นดินที่เป็นกรดจัดค่ะรากพืชมันก็ไม่เดินหาอาหารไม่ดีค่ะก็ทำให้พืชเนี่ยโตช้าหรือว่ามีอาการใบเหลืองเกิดขึ้นนั่นเองค่ะอันนี้ค่ะเป็นวิธีการทดลองค่า pH นะคะที่อยู่ในดินแต่ละชนิดถึงเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่เราจะไปทำการปรับสภาพดินเค็มกับดินเปรี้ยวค่ะให้มีค่า pH ที่เหมาะสมค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะกับการปรับสภาพของตัวดินเค็มกันก่อนค่ะนี่เลยค่ะตัวช่วยดีๆอยู่ที่นี่แล้วค่ะนั่นก็คือตัวชฎาเทพดินฟูนั่นเองค่ะนี่เลยเดี๋ยวเราจะทำการบีบค่ะชฎาเทพดินฟูขึ้นมาค่ะแล้วก็นำไปใส่ค่ะที่อะไรตัวดินเค็มนั่นเองค่ะ นี่นะคะบีบขึ้นมาแล้วนะคะบีบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะนี่บีบใส่ไปเลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรา ทำการ คนค่ะทำการคนนะคะนี่ทำการคนค่ะให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาวัดค่า pH กันค่ะว่าหลังจากที่ใส่ชฎาเทพดินฟูไปแล้วค่า pH ของเขาจะมีการเปลี่ยนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันเลยพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ มาดูกันค่ะว่าหลังจากใส่ชฎาเทพดินฟูไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างจากที่ดินเค็มนะคะจะเปลี่ยนเป็นยังไงคือปกติแล้วเนี่ยค่ะดินเค็มค่า pH เขาจะอยู่ที่ประมาณ7ขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าค่า pH เขาจะ มาอยู่ตรงกลางเหมาะสำหรับการเพาะปลูกไหมนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ค่ะหลังจากใส่ตัวชฎาเทพดินฟูลงไปค่ะค่า pH ที่ได้ค่ะเหมาะมากๆเลยสำหรับการเพาะปลูกค่ะก็คืออยู่ที่ 6.55 โอ้เห็นไหมคะสุดยอดมากๆค่ะค่า pH อยู่ตรงกลางค่ะจากดินที่เค็มนะคะกลับมาเป็นค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าตัวชฎาเทพดินฟูค่ะจะไปช่วยทำการปรับสภาพค่ะของดินเปรี้ยวค่ะเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วมาค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวเชอรี่จะทำการ บีบนะคะตัวชฎาเทพดินฟูค่ะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะให้เข้ากัน นะคะคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำการวัดค่า pH กันเหมือนเดิมนะคะว่าค่า pH ค่ะของดินเปรี้ยวจะมีการเปลี่ยนเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลยค่ะค่า pH นะคะของตัวดินเปรี้ยวค่ะก็คือถ้าดินเปรี้ยวเนี่ยมันจะต้องต่ำกว่า 5.5 นะคะคือดินเปรี้ยวเราจะต้องทำการปรับค่ะให้ค่าเขาเนี่ยมีความสมดุลเป็นกลางนะคะให้เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากหยอดชฎาเทพดินฟูไปแล้วเป็นยังไง โอ้โห คุณผู้ชมชฎาเทพดินฟูเขาช่วยได้จริงๆค่ะจากค่า pH ที่ต่ำๆค่ะพอใส่ลงไปค่า pH มาอยู่ตรงกลางค่ะเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกการทำเกษตรมากๆเลยเห็นไหมคะเป็นการพิสูจน์แล้วค่ะว่าไม่ว่าดินของท่านจะเป็นดินเค็มหรือว่าจะเป็นดินเปรี้ยวค่ะแค่เพียงใช้ชฎาเทพดินฟูไปจากดินที่มีปัญหากลายมาเป็นดินที่ดีมีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกค่ะเพราะเขาไปช่วยเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินเติมสารอาหารให้กับดินเติมจุลินทรีย์ที่ดีให้กับดินทำให้ค่ะพืชที่เราปลูกรากเดินดีแผ่ขยายหาอาหารได้ดีขึ้นมีความแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองค่ะอย่ารอให้ดินเสียดูดเงินแค่ลองชฎาเทพดินฟูของจริง
โอ้โหพี่
เป็นไง
เห็นผลอย่างกับยาวิเศษเลยพอใส่ไปแล้วมันปรับสภาพได้แบบดีมากๆแล้วก็ smooth สมดุลมากๆเลย
อ๋อ แน่นอนอยู่แล
โอ้โหอย่างที่พี่เชอรี่เขาทดลองให้ดูนะครับหลังอย่างที่เราเห็นเนาะคือดินเปรี้ยวเนี่ยจากค่า
้ว ค่ะ
pH ที่เป็นกรดที่เป็นแบบโอ้ต่ำกว่าเรียกว่าต่ำกว่า 4อ่ะโอ้โหเปรี้ยวมากพอใส่เข้าไปปุ๊บวัดค่ามาโอ้โห
ค่ะ เป็นไงเป็นไง
ดินเปรี้ยวแน่นอนแต่พอใช้ของชฎาเทพดินฟูนะครับผสมน้ำแล้วก็ละลายแล้วก็ใส่เข้าไปปรากฏว่าเขาปรับสภาพดินได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าเราใช้น้ำในการวัดเพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับผมปรากฏว่าค่าดินก็คงที่ดินเค็มก็เหมือนกันหลายคนบอกโอ้ยกลัวมากเลยบ้านอยู่ติดทะเลแต่ว่าน้ำทะเลมันเข้ามามันเค็มเค็มทำยังไงดีพอวัดค่าเข้าไปโอ้โหสูงปี๊ดเลยครับสูงกว่า
ค่ะ น้ำหนุน ค่ะ
6.5 โอ้โหตายแล้วเครียดแต่พอเมื่อกี้นี้พี่เชอรี่เขาปรับค่าโดยการใส่นะครับดินฟูเข้าไปผสมเข้าไปปุ๊บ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 เทเข้าไปปรากฏว่าดินเค็มจากที่เค็มเนี่ยก็ลดความเค็มลงนะฮะทำให้เหมาะสมแก่การปลูกพืชนะครับพืชเขาก็เจริญเติบโตได้ดีไม่เครียดด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกดอกออกผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองอันนี้คือการที่เราไปปรับสภาพดินโดย่การยกตัวอย่างง่ายๆจากการผสมกับน้ำนั่นเองนะคร
ใช ถูกัต้องค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่า
บ ใช่พี่เชอรี่
ชฎาเทพดินฟูเนี่ยเขาสามารถที่จะไปช่วยในเรื่องของการปรับค่านะคะ
ใช่
ค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่ะให้กับดินนะคะจากที่ดินเปรี้ยวมันก็มีค่าเหมาะสมขึ้นแล้วก็จากดินที่มันอะไร มันเค็มมันก็เหมาะสมมากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ในเรื่องของการทดลองอย่างเดียวนะแต่ว่าเรามีเป็นเคสค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะที่นำชฎาเทพดินฟูค่ะไปทดลองใช้ค่ะ
เค็ม ใช่ ฮะ อืม ฮะ โอ้ยไม่ใช่เคสมือถือนะ
ไม่ใช่เคสมือถือ
ไม่ใช่นะ เป็นคือคุณลุงบุญเลิศเขาลองใช้ชฎาเทพดินฟูของเรานี่แหละนะครับผสมตอนไถพรวนนะครับแล้วก็เตรียมดินรอบใหม่นะครับหลังจากนั้นนะครับเห็นบอกว่าแค่1เดือน
ใช่ ค่ะ ใช
ดินร่วนซุยโอ้โห
่ โอ้ยแต่ก่อนหน้านี้สิก่อนหน้าที่จะมาเจอชฎาเทพดินฟูคุณลุงมีปัญหาในเรื่องของดินโอ้ย
ยังไงฮะ โอ้ยเหรอฮะโอ้โห
เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นนาเก่าพอมันเป็นนาเก่าใช่ไหมคะน้ำขังค่ะดินมันก็ไม่ดีแล้วที่สำคัญคือนาข้าวอ่ะเขาจะใช้พวกปุ๋ยพวกยาเยอะไงมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆใช่ไหมคราวนี้ก็มีปัญหาสิดินเปรี้ยวสิ
เออ เยอะใช่ อุ้ย โอ้โห
โอ้ยเครียดก็ทำให้อะไรรากก็ไม่เดินต้นก็แคะแกนผลผลิตก็ไม่ดีโอ้ยตอนนั้นแบบลุงเครียดมากจนมาเจอ
เออ ครับ ว้าย โอ้โห ดินฟูของเราพอใส่ไปแล้วเป็นยังไงไปดูโอ้โห
โอ้
เป็นไงครับพี่เชอรี่คือปัญหาของลุง้เขาเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นนาเก่าเนาะคือปลูกข้าวก็แคะแกลนเคยใช้ปูนขาวแล้วแต่มันไม่ได้ผลใช่มันไม่ได้ผลแล้วก็แบบทำยังไงดีโรยไปก็ไม่ได้ผลเขาก็เลยใช้ชฎาเทพดินฟูนี่แหละใช้ตอนเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่เตรียมดินตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะตั้งแต่ไถพรวนเลยใช้ไปปุ๊บเวลาผ่านไปประมาณ 1เดือน
โอ ค่ะ โอ้ใช่ มันไม่ได้ผล อืม อืม ค่ะ ตั้งแต่เริ่ม ค่ะ ประมาณ เฮ้ย
ก็เริ่มเห็นผลเลยเนี่ยอย่างที่เห็นเลยฮะเนี่ยข้าวเริ่มแตกก้อนะครับผมแล้วก็เริ่มเห็นเลยจากเหลืองเนี่ย
ว้าว โอ ค่ะ
เปลี่ยนกลายเป็นใบเขียวๆแบบนี้แล้วมองไปนี่โหสบายตามากอ้ย่างกับแบบว่าวิวรีสอร์ทเลยฮะพี่เชอรี่โอ้โห
โอ อืม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือจากที่เคยมีปัญหาในเรื่องของดินเนี่ยพอใช้ชฎาเทพดินฟูไปมันไปช่วยปลดล็อกดินไปช่วยแก้ไขปัญหาก็คือทำให้กลับมาเนี่ยดินมันฟูพอดินมันฟูปุ๊บรากมันก็เดินดีแผ่ขยายก็ทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอดีใบเขียวยอดก็พุ่ง
อืม ครับ ปึ๊บ ใช่ จริงโอ้โหแล้วชาวนาเกษตรกรหลายคนนะฮะแบบว่าคือเสียค่าปุ๋ยค่ายาไปอ่ะเยอะมากแล้วหลายคนอ่ะเป็นหนี้จริงๆแล้ววันนี้อยากจะให้แบบลดหนี้เนาะคืออยากจะให้ซื้อดินฟูของเรานี่แหละมันช่วยได้มันลดได้คือถ้ามันเริ่มที่ดินถ้ามันดีที่ดินเนี่ยยังไงมันก็ดีนะทุกคนนะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชฎาเทพดินฟูของเราแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงแบรนด์อื่นก็มีเอ๊ะของเราดีขนาดไหนดียังไงต่างยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับเปรียบเทียบเลยว่าต่างกันอย่างไรนะครับระหว่างของเราดินฟูกับแบรนด์อื่นนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยฮะสำหรับของเรานะครับผมดูดซึมไวเห็นผลไวนะครับส่วนแบรนด์อื่นเนี่ยนะฮะดูดซึมช้าครับกว่าจะเห็นผลก็นานมากเลยนะครับผมอันที่2ครับผลิตจากธรรมชาตินี่แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยอ่ะก็อาจจะมีสารเคมีตกค้างบ้างนะครับผม
ค่ะ อุ้ย เยอะมาก ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ อื ม มันต่างกันยังไง ค่ะ ให้เห็นเลยนะ อันนี้ไม่ดี
ส่งผลให้ดินเปรี้ยวด้วยนะฮะ
ใช่
แล้วก็อันต่อมาครับได้น้ำหนักแล้วก็ผลผลิตดีนั่นเองนะครับส่วนของแบรนด์อื่นเนี่ยน้ำหนักผลผลิตก็โอ้ยไม่สม่ำเสมอนะครับผมอ่ะเรื่องต่อมา ไม่ต้องใช้หลายตัวใช้ตัวเดียวจบสำหรับของเราส่วนของคนอื่นโอ้โหต้องใช้ผสมหลายตัวนะครับผมต้องเอาอันนู้นอันนี้มาผสมเปลืองเงินอีกนะฮะของเราข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งคือราคาถูกคุ้มค่าส่วนของคนอื่นโอ้โหจ่ายแบบแพงมากกระเป๋าฉีกเลยนะครับส่วนอันสุดท้ายครับป้องกันดินกลับมาเสียนะครับส่วนของเรานะส่วนของคนอื่นเนี่ยดินอาจจะกลับมาเสื่อมสภาพก็ได้ครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือ เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนอันนี้ค่ะแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยวหรือว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของดินเค็มค่ะถ้ามีตัวช่วยดีๆมาปรับสภาพอย่างชฎาเทพดินฟูนี่แบบโอ้โหสบายเลยคืนฟื้นชีพให้กับดินกลับมาทำให้ดินฟูดินสดชื่นมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเลย
ใช่ ครับ จริง ใช่ครับวิธีง่ายๆคือคนปลูกพืชหลายคนนะครับผมยังไม่เคยลองอย่ารอช้าทุกคนอย่ารอให้ดินเสื่อมอย่ารอให้ดินเสียก่อนนะครับผมเปิดใจลองชฎาเทพดินฟูนะครับวันนี้ต้องบอกเลยกล้าท้าลองนะครับกล้าลองแล้วเปลี่ยนดินฟูของจริงปลดล็อกดินเปรี้ยวปลดล็อกดินเค็มดินเสื่อมให้พืชโตไวแล้วก็ผลผลิตดีครับ
ค่ะ โอ้ พูดมากันขนาดนี้แล้วค่ะว่ามาช่วยปลดล็อกดินได้จริงๆแบบนี้โปรโมชั่นดีๆค่ะที่จะให้เกษตรกรเอาไปปลดล็อกดินเป็นยังไงเป็นยังไง
ครับ โอ้โห ได้เลย มีโปรดีพี่วันนี้โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีเขาจัดโปรให้แล้วบอกเลยราคาดีมากใครดูอยู่ตอนนี้ไปเรียกพ่อเรียกแม่มาดู
ว้าว เตรียมเลย
หยิบโทรศัพท์มาเลยสั่งกันได้หลายคนมาเลยครับโปรขึ้นเลยฮะมาวันนี้โปรจุกๆไปเลยครับซื้อ2พอไหมไม่พอเอาอย่างนี้แถมไปอีก2ครับทั้งหมดนี้เท่าไหร่ละ4ขวดปกตินะถ้าคุณต้องจ่ายเนี่ย
เตรียมเลย ไม่พอ
3,960 บาทนะครับราคานี้จุกไหมจุกเหมือนกันแต่วันนี้ครับลดเหลือเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะทุกคนลองหารดูเล่นๆเฉลี่ยเนี่ยถูกมากตกขวดละ250 บาทเท่านั้นจ่ายหลักร้อยแต่คุณได้คุณภาพแบบนี้จะไม่ซื้อหรอกครับรีบเลยฮะโทรเลยครับ 066-149-5599 ครับ 066-149-5599 หรือ LINE แอดชฎาเทพก็ได้ครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางด้วย
โอ้โห โอ้โหเก็บเงินปลายทางแบบนี้สะดวกมากทุกคน
ค่ะ
รีบสั่งเลยนะไม่ต้องคิดเอาไปลองก่อนของดีแบบนี้ถ้าดินดีครับทุกอย่างก็ดีตามอย่ารอให้พืชคุณโทรมอย่ารอให้พืชคุณเฉาตายเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยกับดินฟูของเรารับรองว่าซื้อไปเห็นผลแน่นอนครับ
นี่เลยค่ะดินดีต้นงามเท่ากับกำไรเข้ากระเป๋า
โอ้โห โอ้ยเข้ากระเป๋าแบบนี้อย่ารอช้าบอกเลยของดีแบบนี้คนโทรมาเยอะมากรีบโทรตอนนี้เลยนะครับผมโทรมาเลยด่วนเลยนะครับและต้องบอกเลยไม่ต้องเชื่อแต่ต้องลองกล้าท้าลองชฎาเทพดินฟูถูกและดี 4 ลิตร
ชฎาเทพดิน ถูกและดี 4 ลิตรพัน
ของดีที่ปลอดภัย ส่งตรงจากสเปนให้คนมั่นใจ ราคาไม่แพงแถมยังเห็นผล
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ